ผมเย้
เฮ้ยสวัสดีครับอยู่กับพวกเราตึกแดงรีแอคเย้
ตึกแดงรีแอค
วันนี้นะครับเราก็มา reaction วงผู้ชายอีกแล้วนะครับสำหรับวง ENHYPEN เนาะเห็นหน้าปกก็อยากดูแล้วเป็นพี่ฮีซึงสุดหล่อ
คือ เนี่ยไม่รู้จักเลยว่ามีใครบ้าง รู้จักอยู่สองคนอาจจะมีฮีซึงซองฮุนเจคที่จำได้ง่ายๆ
อ่า
เจ
ใช่ อ่ะอีกสองคนก็ครบวงแล้ว
<laughs> เราเล่นไม่คือไม่ค่อยได้ติดตามฟังไม่ฟังแต่ว่าไม่ได้แบบว่าติดตามแบบ ติ่งแนทติ่งแนทเลยอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตะวันก็เป็นเอนจินเลยนะครับ
ก็วันนี้ไม่มี stage เนาะเราก็จะเป็น reaction MV เนาะวันนี้
ใช่อย่างเดียว
ก็ ไปดูกันเลย
เริ่มเลย
กดแล้วนะกดแล้วนะกดแล้วนะ
อ้าว
เขาดาว ปีใหม่ไปปีใหม่
ไป Goodbye 1999อ่ะ
ปี 2000
ปี 2000อ๋อเป็นการแบบว่า โอ
ไอ้เจเหรอคนนี้
คนนี้เจใช่
มันใส่
หล่อมาก เป็นแบบแนวร็อกร็อก
อืม ก็ เอออืม
ออกมาโดนถีบหน้า
เปิดมาเลย ถ้า
นี่น้องจองวอน นี่นิกกี้เป็นมักเน่
อ๋อที่เป็นญี่ปุ่นเหรอ
ใช่ อ๋อซองฮุน
อันนี้ซองฮุน
ผมทองแล้วหล่อมากนี่น้องเจ
เจ โอ้ยมันหล่อขึ้นกว่าเพลงที่แล้วอีก
ใช่ อ้ายพี่ฮีซึง
นี่ จริงเหรอชอบฮีซึงมากเพราะว่าแบบเป็นคนชอบคนหน้ากรามยาวแบบนี้
อ๋อ
ชอบ เออ
เออ
เอาเป็นลุคนี้ดีนะลุคนี้ดี
หล่อโตขึ้นมาก
ชอบมาก
เนี่ยน้องซอนอู
นี่จองวอน
นี่ใช่น้องจองวอน โอ้ นี่
คุณชาย
คนหล่อ
มีเสน่ห์ตรงไหนรู้ไหมตรงที่แบบมีไฟอะไรอย่างเงี้ย
อืม มีคนโทรมาว้าว
มีคนโทรมา ฟังจาก beat จากเพลงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบตุ้มตำตุ้มตำเหมือนเพลงอื่นมากแต่ว่า choreograph อะแน่นมาก
ใช่ยังแน่นเหมือนเดิม
ทั้งเต้น ร้อนจัง
<laughs> แต่ MV แบบว่าแอบงบน้อยนิดนึง
ถ่ายในสตูเลย
แต่ ถ่ายแบบว่าเป็นเซตใครเซตมัน
เออเซตแบ่งเซตมา
ตัดผมใหม่แล้วหล่อเนาะ
ไม่ค่อยชินเหมือนกันนะ
ปกติน่าจะแบบผมยาวแล้วแบบน่ารักน่ารัก เนี่ย ออสซี่
มาจากเมืองอะไรบิดเบน เบนบิด
ไม่ใช่ อันนี้ ออสเตรเลีย
เอาชื่อเมืองไง
หรอ
บิดเบนหรอไม่รู้ชื่อเมืองว่าอะไรไม่รู้ หล่อมากช่วยด้วย
เป็นเพลงแนวที่โตขึ้นอีกแล้ว
ชอบชุดนี้จังชอบชุดนี้ชุดนี้ดูแบบ
โอ้
ด้วยความว่ามัน บอกอะไรนะปีมาเพิ่งปี2000แล้วชุดแบบ
ช่วงแบบสมัยนั้นใช่ไหม
เออ
ไม่เกิดไม่ทัน
กูยังไม่เกิดเอ้ยเกิดแล้วฉันเกิดแล้ว ฉันน่าจะอายุประมาณสัก3-4 ขวบตอนนั้น เฮ้ย
ฮะ
จบแล้วอ่ะ
Dark Moon
Dark the Blood Out Autumn Moon
พูดเลยว่าเพลงจบเร็วมากเมื่อกี้เพิ่งคุยกันแบบแป๊บเดียวเอง
<laughs> จริง
<laughs> แบบปุ๊บปุ๊บ
เอาแม้มาจากไหน
อ่า
<laughs> เออ
<laughs> งงมากว่าเพลงจบเร็วเกิน
คือแบบ พูดได้แค่นิดๆหน่อยๆก็แบบ
เพลงจบแล้ว
จบแล้ว เอาใหม่เราดูใหม่
เราจะมาดูใหม่อีกรอบหนึ่ง เพราะเพลงมัน
เราจะมาทีนี้เราจะมาวิเคราะห์ฉากแต่ละฉากของแต่ละคนเลย
งง
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยใช่ไหมเนี่ย
ฉากแรกนะคะนี่คือออฟฟิศ
ใช่
ในยุค 90
เป็นการเคาน์ดาวน์
พูดเป็นการเขาน์ดาวน์จากปี 1999 ไป
เป็นปี 2000 เป็นจะอยู่จากตึกสูง
2000 อืม
เจ
น้องเจนะคะ แบบว่าแล้วก็เป็นมีเออไม่ใช่เป็นกราฟิกแบบยุคนั้น
เป็นแบบกราฟิกแบบยุคนั้น อ่ะบนหน้าเขียนว่าอะไร
Crying ใช่ไหมร้องไห้ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไปอีกรอบไปอีกก่อน
<laughs>
CYNIC
เฮ้ยตกใจมาจากไหน
โอ๊ย กูก็ตก
<laughs> งงมาก
ไม่รู้ตัวเหรอ
รู้ว่ามาแต่ว่าขึ้นมาในกล้อง
รู้อยู่ <laughs>
ใครรู้ก็บอกด้วยแล้วกันอ่านไม่ออก
อ่ะเป็นสีสลับไปสลับมา
ชุดเท่จัง
ชุดเหมือนนั้นเลย
ชุดเท่อะ
ชุด เป็นยุคนั้น
เป็นเออเป็นแบบเป็น feel นั้น
เป็นสปอร์ตผสมสเวตเตอร์ด้านใน
ใช่
เหมือนชุดว่ายน้ำที่เป็นเสื้อผ้าสปอร์ต
เนี่ยแล้วก็เป็น
แล้ว มาครบทุกคนไหมครบนี่
ครบ แล้วก็โดนถีบหน้าไปหนึ่ง
อืม
นู้ยชุดสวยอ่ะชุดเท่
ใช่ชุดที่ฉันก็ชอบชุดนี้เหมือนกันแต่เราชอบชุดสุดท้ายมากกว่า
ชุดนี้เท่ เป็นชุดหนังผสมกับ ชุดวอร์มเหรอเหมือนชุดผ้าวอร์มผ้าร่ม
อืมเป็นแบบเหมือน รวมกันอะ
ชุดอบต
อ๋อ
ผมช็อตก็สวย
ผมชอบ
อืม อ๋ออย่าดูดูเด็กมากเลยอ่ะ
ใคร
นิกกี้นิกกี้นิกกี้
เด็กเด็กเด็กอยู่
เป็น
อันนี้
ขน ปุยๆหมดเลยเนาะทั้งฉากเนี่ยสีขาวแล้วก็แบบมีปีกสีแดงอยู่ตรงกลาง
คนปุยปุย ปีกสีแดงใช่เห็นขนาดนั้นเดินเป็นปีกสีแดงเหมือนรอยเลือดโอ้หล่อนะทรงนี้
หล่อฉันว่าทรงนี้น่าจะแบบเป็นคนที่เปิดหน้าแล้วหล่อ
ใช่หน้าน้องหล่อเออ เลียปากหนึ่งนี่พี่ฮิซึงมาพร้อมกับฝุ่นควัน โอ้ย
หล่อเนาะอุ้ยเนี่ยอุ้ยดูจมูกแบบ
หล่อ
ที่ฉันใฝ่ฝัน
จูแบบว่า
หน้าพระเจ้าอีกแล้ว
ใช่สวย อันนี้เหมือนแบบว่าหมาป่ากำลังเห่าก็นิกิ
อืม อันนี้ของอะไรจองวอนอ๋อนิกิหรือเปล่า
แล้วก็มีคำว่า
โกหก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 
liar
คิดตัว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 
คิจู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 
อ่ะ นี่นิกิจริงด้วย
ไม่น่าเหมือนคนไทยจังคนนี้
เป็นคนเอเชียไงอ้าวก็เอเชียหมดนี่หว่า
เป็นคนญี่ปุ่นเป็นคนญี่ปุ่น
คนอยู่เอเชียไหม
<laughs> นี่ก็เป็น
อืม
โอ้ยน้องเจาะคิ้วด้วยเพิ่งเห็น
ใช่อันนี้มีนี่เจาะคิ้ว
หล่อ
ซิลหรือเปล่า
หล่อแล้ว
คิ้วเจาะคิ้วเหอะ
โตแล้วอันนี้ก็เป็นแบบว่า
อยู่ในผู้ชายใส่คนเฟิร์สแล้วก็ดู
เป็น
สวยเนาะ
ใช่
อันนี้แบบเป็นในอวกาศเลย
เหมือนล้ำมากจริง
เอออันนี้จะเป็นแบบทันสมัยขึ้นมาหน่อย
อันนี้ท่อนฮุกแล้ว
เฟอีเฟอี
โห
รู้สึกว่าเพลงนี้เจซีนเยอะขึ้นหรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่ โอ้ยหล่อจัง
หล่อจริง อันนี้เป็น feel แบบเหมือน
เหมือนแบบว่า
บรรยุคก่อน stage จะเป็นประมาณนี้จะเป็นไฟประมาณนี้
ใช่ที่มีแบบว่าไฟข้างหลัง เป็นแสงแบบเปิดจาก เป็นแสงเหมือนแง้มประตู
อืม
<laughs> แสงนี้แบบแง้มประตูออกมา
ใช้คำว่าเปิดประตูก็ได้เปิดกว้างอยู่นะ <laughs> นี่จะชอบช่วงนี้ก่อน
<laughs> ใช
ใช่ว่ามันดูแบบดู
่
cool อ่ะ
อืม มันอยู่ในน้ำเลยเนาะเนี่ยเป็นตัดกับฟ้ากับแดงอ่ะมันอยู่ในน้ำ
เหมือนเป็นตู้กระจกเป็นอควาเรียมในน้ำนี่เหรอ
ใช่
อืมมันแบบเล่นเล่นยุคก่อนจริงๆเพราะว่าดูจากสีแล้วก็ อันนั้น
ใช่
ชอบท่อนเนี้ยจะจบเนี่ยแล้วมันก็จบเลยก็งง
อืม อ๋อไม่มันไม่มีท่อนบริดไง
เออมันแบบมันรัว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 ต่อกันเลยแล้วก็จบด้วยคำว่า
ใช่
Moon
Dark Moon ไม่
the Blood Altar
อืม โดยรวมก็
หล่อค่ะ
หล่อ มากด้วย
ก็เป็นวง visual วงหนึ่ง
<laughs> เนาะ สำหรับเกอร์ก็ชอบแบบว่าชอบมากกว่าสองเพลงก่อนดังแดสกับอันเนี้ย ล่าสุดอะ
อะไรนะแชมป์
ทำแดสอะไรสักอย่างที่แบบว่าสำหรับเพลงไตเติลก็ยังชอบ Given Taken มากกว่า ที่สุดแหมอืม อันนี้ก็โอเคโอ้ยแต่ว่าไม่เห็นเซตอันนั้นเลยรูป teaser ที่เป็นชุดขาวแล้วก็เป็นทุ่งหญ้า
ก็หลังจากที่แบบว่าดูมานะคือดิวอะไม่ค่อยได้ดูวง ENHYPEN เท่าไหร่เนาะแต่ว่าฟังอย่างที่บอกไปต้นคลิปก็รู้สึกว่าชอบการแบบเล่าคอนเซ็ปต์ของเพลงนี้ดีแบบมันก็ดูแบบ
อืม
ฉันจีปากอีกแล้วช่วยตบปากฉันหน่อยนะฉันจีปากจีปากบ่อยมาก
ก็เตรียม
<laughs> เออก็เป็นเหมือนกับว่าโอเคดี
อืม
เรื่อง choreograph ก็รู้สึกว่าชอบเพราะว่าด้วยความที่ว่า beat มันไม่ได้แบบตุ้มตุ้มเหมือนเพลงก่อนเออไม่ได้แบบ ตุ้มตุ้มแล้วเต้นหนักแต่ว่าอันเนี้ยแบบรู้สึกว่าใช้ร่างกายกับท่าเต้นกับ beat อะได้คุ้มอะไม่ได้แบบว่าปล่อยให้ beat ที่มันเบาเนี่ยให้มันเบาไปหมดแต่ว่าท่าเต้นมันยังดูแบบแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เก็บพวก อะไรนะ อ่า <laughs> ชอบอ่าอะไรอย่างเงี้ยเออก็ดูเป็นเออดูเก็บคำเหมือนแบบก็เป็นเอกลักษณ์ของ
ใช่ เก็บคำ
ENHYPEN อย่างหนึ่งคือแบบว่าท่าเต้นจะต้องดูยากแล้วก็ดูแบบแปลกใหม่ที่ไม่เหมือนกับ
เร็ว
วงอื่นๆที่สังเกตนะจะเป็นแบบ ไม่ได้หนักมาทางนี้กับหนักมาทางนี้จะเป็นแบบเป็นของตัวเองออกมาเลย
ใช่
ถ้าเทียบกับพวกแบบรุ่นพี่ในค่ายเช่นแบบ BTS หรือ T by T เออ
ทีไปที
T by T ก็ไปอีกแบบ BTS ก็อีกแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสิ่งที่มันจะเหมือนกันก็คือความหนักแน่นของแต่ละวงอ่ะมีเยอะมากพลังและ energy อ่ะมันเยอะชอบตรงนี้แบบดี
อืม ใช่
แต่ยังไม่เลือก main นะยังหา main ไม่ได้เขายังไม่ตายไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่คนละเมน
<laughs> น้องก๊อฟมีอะไรจะพูดไหมคะ
เพิ่งมา
ไม่มันจะบอกว่าบอกไว้ก่อนว่าที่หายไปแป๊บนึงก็คือไปรับมันขึ้นมานะคะที่แบบ react อยู่แล้วก็มันมีคนโทรมาก็คือมันนั่นเองเออ
มันเอง
เออก็ขึ้นมาดู ไม่ดูแป๊บเดียวเองยังไม่ได้ดูตั้งแต่แรกไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ออกเพลงใหม่เพราะไม่ได้ติดตามเนาะ แล้วส่วนตัวก็ชอบสิ่งประทับใจที่สุดก็คือชอบชุดชุดมีความแบบ ดูเป็นแฟชั่นที่เรา ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่เนาะมีการแบบ
อืมเพราะเราเกิดไม่ทัน
เออก็มีการเอาเสื้อผ้ายุคเก่ายุคใหม่อะมา mix and match กันแล้วมันก็สวยแล้วก็มีการแบบว่าบางคนก็ใส่ที่เอาชุดของผู้หญิงมา adapt แล้วก็เออมันก็เข้ากันสวยด้วยส่วนตัวเพลงก็ อืมเราไม่ค่อยติ่งวงนี้เนาะเราก็ยังว่ามันยังไม่ติดหูเท่าเพลงก่อนๆเท่าไหร่
อืม
ใช่
มันแอบแต่ว่าพี่มันก็แอบแบบเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ได้มีท่อน peak อะไรอย่างเงี้ยก็รอนะคะวง
อืม
cover ที่ประเทศไทยนะคะติดตามอยู่ใครก็ใครเต้นก็ช่างก็จะเปิดดูนะคะ โอเควันนี้นะคะเราก็ได้มา react แล้วเนาะ
ENHYPEN นะครับ
เออก็ได้ทิ้งท้ายว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราก็จะกลับมา react แบบว่าจะกลับมา react ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยจะไม่ได้ react แค่ผู้หญิงแล้ว ก็ถ้าเพลงไหนออกเพลงไหนออกหรืออยากให้เรา react เพลงอะไรเนี่ยรีบบอกเลยนะก่อนที่เราจะเปิดดู
รีบบอกเลยใช่
ก่อนที่จะเปิดดูจริง
เออ
<laughs> เพลงไทยเพลงญี่ปุ่นอะไรก็
ใครกำลังจะ comeback อ่ะบอกไว้ก่อน
บอกมาเถอะ
ๆเออ
เลย
T-pop K-pop J-pop อะไรอย่างเงี้ย
วงจีนก็ได้
ฝรั่งอินเดียอะไรก็พูดมาเลย
เออ พูดไปทั่วนะคะทุกคนเอาเป็นว่ายังไงก็มาพูดคุยกันได้เนาะในคอมเมนต์
ใช่
ฝากเลยนะคะ CURB ค่ะ TikTok เย่
เอางงค่ะก็อย่าลืมติดตามพวกเราได้ดูดิ้งนะคะ
ก็จะมีผลงานใหม่ออกมาแล้วเราติดตามผลงานเราด้วยนะคะในช่อง Rebuilding นี่แหละค่ะแล้วก็จะกลับมา active ให้มันมากขึ้นนะคะโอเคก็วันนี้ก็
<laughs> ก็พอแค่นี้แหละ
เออ
<laughs> พอเถอะ
อ่ะพอเถอะ
บ๊ายบาย
หนึ่งสองสามบ๊ายบาย
บ๊ายบาย